สวัสดีท่านผู้ชม ก็หลังจากนะทุกท่านที่ผมเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านเนาะไปสอบถามกับทางลุงศาสตร์นะทุกท่าน ว่าวันนี้เนี่ยมันฤกษ์ที่จะตั้งเสาบ้านเนี่ยได้ไหมนะซึ่งก็ยังไม่ได้คำตอบว่าได้หรือไม่ได้นะครับ ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าไม่ได้ ก็เลยว่าจะไปถามกับทางท่านเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดนะกำลังไปถามอยู่นะว่าได้หรือไม่ได้ ผมก็ยังไม่รู้คำตอบ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รู้ตอนนี้ว่าจะเอาเหล็กไปด้วยไหม เพราะว่าถ้าเกิดตั้งเสาไม่ได้ ผมก็ไม่รู้จะเอาเหล็กไปทำอะไร ผมก็ไม่อยากเอาเหล็กวางไว้ตรงนั้นเยอะนะกลัวมันหายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปลุยงานแบบตัวเปล่าก่อนนะถ้าเกิดตั้งเสาได้ ค่อยพาลุงศาสตร์ออกมาเอาเหล็กนะให้ขับรถกระบะนั่นแหละออกมาเอาเหล็กอยู่ตรงนี้ โอ้จริงๆผมน่าจะทำที่วางที่เขาเรียกว่าอะไรนะทำตัวที่เป็นโครงเหล็กที่เขาส่งเหล็กนะสำหรับรถกระบะ4ประตูนะทำขึ้นมาเหมือนร้านที่เขาส่งเหล็กส่งอะไรนะทำโครงสำหรับเอาเหล็กขึ้นนะสอดเหล็กขึ้นนะ น่าจะทำอยู่นะเพราะว่าเหล็กเรามีแล้วตอนนี้นะเชื่อมทำโครงเอาไว้บรรทุกเหล็กไปเวลาซาเล้งผมเสียตอนนี้ปัญหาคือจะเอาเหล็กไปยังไง คือ4ประตูผมเนี่ยมันมีแคริบอยนะท่านมันมีแคริบอยอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นเวลาผมจะเอาเหล็กขึ้นเนี่ย ผมก็ต้องเอาเหล็กเนี่ยพาดใส่ตัวแคริบอย ซึ่งตัวแคริบอยของรถ4ประตูผมเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงนะท่านมันไม่ได้แข็งแรง มันรับน้ำหนักเยอะไม่ได้ มันจะหักนะฮะปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละ ผมจะเอาไปยังไงทีนี้เหล็กสองนะ สมมติวันนี้ไม่ได้ตั้งเสา แล้วผมจะไปทำอะไร ซึ่งมีข้อดีและก็ข้อเสีย ข้อดีคือถ้าวันนี้ได้ตั้งเสา มันก็จะได้ดำเนินการต่อเนื่องเลยนะ ก็เสร็จไปเป็นหลังๆไป ถ้าวันนี้นะฤกษ์ไม่สวยตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอก ผมก็ ไปเตรียมนะตีแบบนะครับตีผัง นะครับ ตีแบบ ตีผังบ้านของลุงศาสตร์นะทุกท่าน นะครับตีแบบตีผังบ้านของลุงศาสตร์ แล้วทีนี้ ตั้งเสาเอกพร้อมกันเลย นะฮะตั้งเสาเอกพร้อมกันเลยนะครับ คือวันตั้งนะเอาวันเดียวกันไปเลย นะส่วนทำเสร็จนะทำคน หลังของเจลีเสร็จก่อนแล้วค่อยของลุงศาสตร์ตามหลัง นะประมาณนั้น <coughs> วันนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้ตั้งเสาเนี่ยผมก็จะไปขุดหลุม นะตีผังแล้วก็ขุดหลุมของบ้านลุงศาสตร์เอาไว้ นะรอให้มัน ได้ฤกษ์ได้ยามในอีก 2-3 วัน นะข้างหน้าก็พอดีเลยนะอันนี้คือ ไม่ได้ซีเรียสว่าตั้งได้หรือไม่ได้ถ้าตั้งไม่ได้ผมก็ไปทำอย่างอื่นรอ นะครับผมถ้าตั้งไม่ได้ผมก็จะไปทำแบบของบ้านลุงศาสตร์รอ นะเราจะได้ไม่ต้อง หยุดเนาะเราจะได้ทำต่อเนื่องเลย นะครับถ้าทำได้ก็ดีนะจะได้ทำของเจลีเสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำของลุงศาสตร์ในที่หลัง แล้วก็ค่อยมาหาฤกษ์หายามตั้งเสาบ้านของลุงศาสตร์อีกทีหนึ่งหลังจากเสร็จบ้านของเจลี ประมาณนั้น นะ ก็ไม่ได้มีอะไร ต้องหยุดนะทุกท่านเราไปลุยต่อได้นะฮะ ลุยได้ต่อเนื่องนะฮะไม่มีปัญหา สบายใจหายห่วง นะครับ นะมาเล่าให้กันฟังเนาะ นะครับเบื้องต้นนะครับ ก็ยังทำได้อยู่เนี่ยงานก็ยังไหลลื่นอยู่ ถ้าไม่ได้ตั้งเสาผมก็ไป ขุดหลุมวันนี้ตีผังแล้วก็ขุดหลุมบ้านของลุงศาสตร์ แล้วเมื่อรืนนะ พรุ่งนี้นะวันนี้เนี่ยถ้าตั้งไม่ได้ผมก็จะไปทำของลุงศาสตร์ พรุ่งนี้ก็จะเท แล้วก็ เอาแผ่นเพจใส่ไว้เหมือนกับของเจลี นะครับทำเหมือนกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ งานมันก็ไม่ได้หยุดนะท่านมันก็ทำต่อได้ เรื่อยๆนะ ไม่ต้องห่วง นะครับ นะเอาเป็นว่าวันนี้ ตามนั้นนะทุกท่าน ได้เลิกตั้งเสาหรือไม่ได้ตั้งเสาก็ ไม่มีปัญหาผมหาอย่างอื่นทำต่อได้ นะครับไม่มีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส FC ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าไม่ได้ตั้งเสาอีกวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเราจะได้ทำของลุงศาสตร์แล้วก็รอตั้งเสาพร้อมกัน ถ้าได้ตั้งเสาวันนี้เลยก็ดี นะครับ เอาเป็นว่าตั้งหรือไม่ได้ตั้งก็ดีเหมือนกันนะฮะผมจะได้ ทีเดียวเลยนะฮะ ได้ตั้งของเจลีก็ทำของเจลีไปก่อนขึ้นโครงอะไรเลยวันนี้ ถ้าไม่ได้ตั้งก็ทำของลุงศาสตร์ไปแล้วก็พร้อมตั้งพร้อมกัน ตั้งเสาพร้อมกัน นะ มันจะอย่างนั้นไปเลย นะทุกท่านเอางั้นเนาะ เอางั้นดีกว่า นะฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ